ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง สำหรับหงฉางชิง เย่เฉินคิดที่จะเก็บเขาไว้ใช้งานอย่างแท้จริง เมื่อดูจากพละกำลังแม้จะไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่บทแรกของจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงที่เขาฝึกฝนนั้นเป็นบทแรกที่สมบูรณ์ และเขาได้ฝึกฝนบทนี้มานานหลายปี ดังนั้นแน่นอนว่าความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับบทแรกของจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงจะต้องเหนือกว่าตัวเขาเองบางครั้งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็อาจไม่เหมาะที่จะเป็นอาจารย์ หากให้ผู้ที่เรียนรู้ระดับปริญญาเอกมาสอนนักเรียนประถม ก็อาจไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้นักเรียนประถมเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังพูดถึง แต่ถ้าขอให้อาจารย์ที่สอนนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งมาหลายสิบปีมาสอน เขามีประสบการณ์มากมาย มีข้อมูลเชิงลึกและวิธีการที่ไม่เหมือนใคร เขาสามารถใช้เวลาน้อยที่สุดเพื่อให้นักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งเหล่านี้เข้าใจความรู้ที่เขาต้องการสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว ในสายตาของเย่เฉิน หงฉางชิงเป็นอาจารย์โรงเรียนประถมนี้ ยิ่งกว่านั้น เขามีความเชี่ยวชาญในบทเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมานานหลายสิบปี แน่นอนว่าเขาเป็นผู้มีความรู้ในด้านนี้อย่างแท้จริง และแน่นอนว่าเขาเป็นพวกแตงสุกที่ระวงหล่น ด้วยพื้นฐานหลายสิบปีของเขา ถ้าให้บทเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองแก่เขา เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะสามารถทำความคุ้นเคยได้อย่างรวดเร็วแน่นอน ก่อนหน้านี้เฒ่าทารกผู้นี้ค่อนข้างโง่เขลางมงาย ฉกฉวยโอกาสจากสถานการณ์เพื่อจะหนีกลับสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าเย่เฉินต้องบดขยี้อารมณ์นิสัยสุนัขของเขา เมื่อเขาสละตำแหน่งเจ้าสำนัก รอให้ผ่านไปสักหลายวัน ค่อยให้เขาฟื้นฟูการบ่มเพาะ ทำให้เขาเข้าสู่สภาวะเดิมอย่างช้าๆ ในเวลานี้หงฉางชิงก็เข้าใจอย่างชัดเจนเช่นกันว่าเขาไม่เหลือทางเลือกอื่นนอกจากต้องรับใช้เย่เฉินด้วยใจจริง ดังนั้นเขาจึงแทบรอไม่ไหวที่จะสละตำแหน่งเจ้าสำนักโดยเร็วที่สุดต่อหน้าเย่เฉิน เนื่องจากเย่เฉินมีเวลาว่างในวันพรุ่งนี้ เขาไม่ต้องการที่จะล่าช้าอีกแม้แต่วินาทีเดียว ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่า อาจารย์เย่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้พรุ่งนี้เรานัดกันแต่เช้า เวลาเก้าโมงเช้าคุณคิดเห็นอย่างไร เย่เฉินกล่าวว่าคุณรีบเร่งอะไรกันนักหนา สิบโมง ฉันจะได้มีเวลานอนให้มากกว่านี้ หงฉางชิงได้แต่ตอบตกลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า พูดอย่างสุภาพว่า ได้ได้ได้ ถ้าเช่นนั้นก็สิบโมง ฉันจะอยู่ที่โรงแรมไปจินแฮ่นกง รอต้อนรับอาจารย์เย่ วันต่อมา เย่เฉินรอให้เซียวชูรันไปทำงานที่บริษัทก่อน จากนั้นขับรถไปที่โรงแรมไปจินแฮ่นกงอย่างไม่เร่งรีบ เมื่อเขามาถึงโรงแรมไปจินแฮ่นกงหงฉางชิงก็โทรหา ถามด้วยความเคารพว่า อาจารย์เย่ คุณมาถึงหรือยัง เย่เฉินส่งเสียงอืมรับคำ ฉันมาถึงแล้ว คุณอยู่ห้องไหน แดแปดศูนย์สอง หงฉางชิงรีบพูดว่า อาจารย์เย่ ผู้ใต้บังคับบัญชาจะลงไปรับคุณ ไม่จำเป็น เย่เฉินพูดอย่างสบายๆ ฉันจะขึ้นไปเอง หงฉางชิงพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ อาจารย์เย่ ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในลิฟต์กำลังลงมา เย่เฉินจอดรถในที่จอดรถข้างทางเข้าหลักของโรงแรม ทันทีที่เขาเข้าไปในล็อบบี้ หงฉางชิงก็ออกมาต้อนรับอย่างรวดเร็ว บทที่ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม เมื่อเห็นเย่เฉิน เขาพูดด้วยความเคารพ อาจารย์เย่ คุณมาแล้ว เราขึ้นไปข้างบนกัน เย่เฉินพยักหน้าถามเขาว่า ศิษย์คนโตของคุณอยู่ที่ไหน หงฉางชิงรีบพูดว่า เรียนอาจารย์เย่ ศิษย์คนโตของผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ข้างบน ได้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ถ้าเช่นนั้นก็ขึ้นไปกันเถอะ จะได้เป็นสักขีพยานในพิธีส่งมอบตำแหน่งไท่เจิ้นเต่าของคุณให้เสร็จเสร็จไป หงฉางชิงพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า พูดด้วยรอยยิ้มขอโทษ สำนักเราเป็นนิกายเล็กๆ ความเคร่งขรึมทางพิธีกรรมอาจไม่เข้มแข็งนัก หวังว่าอาจารย์เย่เห็นแล้วจะไม่ตำหนิว่าเสื่อมโทรม นั่นไม่เป็นความจริง เย่เฉินกล่าวเบาๆ สำหรับเรื่องแบบนี้ยิ่งง่ายยิ่งดี ความเคร่งขรึมของพิธีกรรมนั้นหากมากเกินไป มันจะสูญเสียความหมายดั้งเดิม ใช่ใช่ หงฉางชิงพยักหน้าและพูดว่า อาจารย์เย่พูดถูก ไม่จำเป็นต้องทำพิธีเช่นนี้ให้ยิ่งใหญ่เกินไป เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง พูดกับเย่เฉินอย่างลังเลว่า อาจารย์เย่ ไม่ทราบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะขอสักอย่างได้ไหม เย่เฉินพยักหน้า พูดมา หงฉางชิงพูดด้วยความลำบากใจ เรียนอาจารย์เย่ มรดกสำนักไท่เจิ้นเต่ามีตราประจำตำแหน่ง จุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงสองย่อหน้า และหม้อกลั่นยา แต่ตอนนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้มอบหม้อกลั่นยาให้คุณไป ดังนั้นขอให้คุณอย่าพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลัง เย่เฉินพยักหน้า ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้หงฉางชิงก็ถอนหายใจโล่งอกในที่สุด ทั้งสองขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นแปด หงฉางชิงรูดการ์ดห้องของเขาเพื่อเปิดประตู จากนั้นเชิญเย่เฉินนั่งบนโซฟาสักครู่ ในขณะที่เขาหยิบโทรศัพท์ในห้องและโทรหาหลงซื่อชีในห้องถัดไป ทันทีที่โทรศัพท์เชื่อมต่อเขาพูดว่า ซื่อชี มาที่ห้องอาจารย์ หลงซื่อชีที่ปลายสายพูดทันที ได้ ท่านอาจารย์โปรดรอสักครู่ หลังจากศิษย์กำหนดลมหายใจครบรอบแล้วจะไปหาคุณ หงฉางชิงรู้ว่าศิษย์ของเขาหลงไหลในศิลปะการต่อสู้ ต่อให้ฟ้าถล่มเธอก็ต้องฝึกฝนให้เสร็จ ดังนั้นเขาจึงไม่บังคับ แต่พูดว่า อย่าชักช้า อาจารย์มีแขกผู้มีเกียรติต้องการแนะนำคุณ เสียงหายใจออกสม่ำเสมอของหลงซื่อชีดังมาจากโทรศัพท์ วู จากนั้นเธอก็พูดอย่างไม่เร่งรีบ ได้ อาจารย์โปรดรอสักครู่ เมื่อได้ยินเสียงหญิงสาวทางโทรศัพท์ เย่เฉินถามอย่างสงสัย หงเทียนซือ ศิษย์คนโตของคุณเป็นผู้หญิงหรือ ใช่ หงฉางชิงกล่าวว่า เรียนอาจารย์เย่ ไทเจิ้นเต่าของเราไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเกี่ยวกับเพศของเจ้าสำนัก เจ้าสำนักแต่ละคนสามารถเลือกศิษย์สืบทอดได้ตามความชอบของตน ตราบเท่าที่การบ่มเพาะของศิษย์สืบทอดนี้ไม่ล้าหลังสาวกคนอื่นๆ ดังนั้น ศิษย์คนโตผู้นี้จึงมีสิทธิ์เป็นเจ้าสำนัก และในประวัติศาสตร์ของไทเจิ้นเต่าก็มีเจ้าสำนักหญิงหลายคน หลังจากพูดจบ เขายังคงแนะนำต่อ ศิษย์สืบทอดของฉันคนนี้มีความสามารถมาก และพ่อของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับไทเจิ้นเต่าของเรา ดังนั้น ฉันจึงรับเธอเป็นศิษย์สืบทอด และเธอมีคุณสมบัติอย่างยิ่ง ด้วยวัยเพียง สามสิบ ปี เธอได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ในระดับ ห้า ดาวด้วยตัวเอง เย่เฉินพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม พูดติดตลก หงเทียนซือ จากมุมมองนี้แสดงว่าความแข็งแกร่งของศิษย์สืบทอดของคุณนั้นแข็งแกร่งกว่าคุณ การแสดงออกในตอนนี้ของหงฉางชิงหดหู่ใจอย่างมากในทันที เขาพึมพำว่า อาจารย์เย่ ผู้ใต้บังคับบัญชาอยากจะขอร้องคุณเรื่องนี้ ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นถึงเจ้าสำนักหนึ่ง ถึงแม้ตอนนี้จะสละตำแหน่ง แต่คุณคงไม่ปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาด้อยกว่าศิษย์ใช่ไหม ได้โปรดเพื่อเห็นแก่ความภักดีต่อคุณ โปรดช่วยผู้ใต้บังคับบัญชาฟื้นฟูฐานการบ่มเพาะ เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่น่าสมเพชนี้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะถามเขาว่า คุณและศิษย์คนโตของคุณควรได้พบกันแล้วใช่ไหม เธอไม่เห็นหรือว่าระดับการบ่มเพาะของคุณต่ำกว่าเธอ หงฉางชิงรีบพูดว่า เรียนอาจารย์เย่ เมื่อวานที่ได้พบเธอ ศิษย์คนโตนี้ไม่ได้สังเกตระดับการบ่มเพาะของผู้ใต้บังคับบัญชา แต่อีกสักครู่จะต้องส่งมอบสองย่อหน้าจุดกำเนิดแห่งเต่าที่แท้จริงของไท่เจิ้นเต่าให้เธอ และยังต้องแสดงวิธีการหายใจในสองย่อหน้านี้ หากคุณไม่ช่วยผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณฟื้นฟูการบ่มเพาะ เกรงว่าความลับของผู้ใต้บังคับบัญชาจะถูกเปิดโปง เย่เฉินพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม พูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันจะฟื้นฟูให้เป็นระดับหกดาว เพื่อที่ศิษย์สืบทอดของคุณจะมองไม่เห็นการบ่มเพาะของคุณ อย่างมากที่สุดเธอก็แค่สงสัยอยู่ในใจ รู้สึกว่าอาจารย์ของเธอดูอ่อนด้อยไปหน่อย